โอ้เขาทานเผ็ดขนาดนี้เลยเหรอคะ อันนี้คือตำอะไรคะตำกล้วยเหรอ กี่เม็ดฮะ โอ้เผ็ดมากๆเลยเนาะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็ตรงกันกับวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ หรือเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบ นะคะ อีกไม่กี่วันก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะก็คิดว่าเพื่อนๆนะคะหลายๆคนนะคะก็คงได้ติดตามข่าวสารบ้านเมืองนะคะ เกี่ยวกับประเทศไทยแล้วก็เกี่ยวกับการระบาดรอบสองนะคะ อ่าในประเทศไทยทั้งในสมุทรสาครแล้วก็หลายๆจังหวัดนะคะในประเทศไทยเลยตอนนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะก็ระมัดระวังตัวนะคะออกไปไหนมาไหนก็สวมหน้ากากอนามัยนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีนะคะแล้วก็อ่า ล้างมือบ่อยๆนะคะด้วยด้วยสบู่แล้วก็แอลกอฮอล์นะคะก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้ทุกคนก็อย่าแพนิคนะคะ วันนี้หญิงพาเพื่อนๆมานะคะมาชมความงามของหาดจอมเทียนนะคะก็ยังสวยปกติเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ช่วงนี้ยิ่งสวยนะคะแล้วก็ อยากให้มันผ่านพ้นปัญหาไปไวๆนะคะเพื่อนๆจะได้มาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็จะได้เห็นความงามของประเทศไทยเราด้วยนะคะช่วงนี้ก็หลายๆธุรกิจนะคะก็โดนกระทบกระเทือนไปนะคะทุกภาคส่วนเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ หญิงในฐานะ คนพัทยาคนหนึ่งก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้ทุกคนนะคะผ่านพ้นปัญหาตัวนี้ไปนะคะก็ขอให้ทุกจังหวัดนะคะที่มีผลกระทบแล้วก็ทุกกิจการนะคะก็ขอให้มีกำลังใจนะคะแล้วก็สู้ๆไปด้วยกันค่ะ ตรงที่หญิงถ่ายนี้นะคะ ก็อยู่ตรงหลัง ป้อมตำรวจนะคะ สถานีตำรวจดงตาลค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะสะดวกสบายนะคะ มีเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ก็ขอให้เรื่องร้ายๆผ่านพ้นไปนะคะเพื่อนๆ โดยปกตินะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยนะคะ แล้วก็ชาวต่างประเทศที่เขาทำงานที่เมืองไทยนะคะ ก็พาครอบครัวมานั่งนะคะ ช่วงนี้ก็อย่างที่เห็นค่ะ ก็จะเงียบนะคะ แล้วก็ไม่มีคนเลยนะคะ ก็ คนก็กลัวไม่ค่อยออกมากันนะคะ โดย ตัวเราก็เราก็ไม่ออกไปไหนเหมือนกัน ก็ถือว่าอยู่บริเวณหน้าบ้านนะคะ ก็จะลงมา ไม่ไกลจากหน้าบ้านนะคะ ซึ่งบรรยากาศของชายหาดก็สวยงามค่ะเพื่อนๆนะคะ แต่ก็ นึกสงสารพ่อค้าแม่ค้านะคะ หลายๆคนนะคะ ที่โดนผลกระทบนะคะ จาก ภัยของโควิดนะคะ คิดว่าหลายๆประเทศก็คงเป็นเหมือนๆกันค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ อากาศดีค่ะ วันนี้อากาศเย็นแล้วก็ไม่ร้อนนะคะ ลม อ่อนๆค่ะ ไม่ไม่แรงเกินไปนะคะ แล้วก็เย็นสบายค่ะ ก็อยากให้นะคะ ทุกคนผ่านพ้นปัญหาไปนะคะ แล้วก็นำบรรยากาศสวยๆนะคะ พร้อมกับคลื่นทะเลนะคะ กับวิวบรรยากาศสวยๆของหาดจอมเทียนนะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ ได้คลายความคิดถึงเมืองไทยลงได้บ้างนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหญิงมีเวลานะคะ ก็จะลงคลิปนะคะ ทุกวันนะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ หาดจอมเทียนสวยๆนะคะ ทะเลเมืองไทยของเรานะคะ เพื่อนๆก็สามารถติดตามแล้วก็ ชมได้นะคะใน playlist ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ก็จะให้ชมบรรยากาศสวยๆนะคะเพื่อนๆ แล้วก็หญิงจะงดการบรรยายไว้นะคะ เพื่ออรรถรสในการรับชมนะคะ ทะเลไทยสวยๆนะคะ เพื่อนๆได้คลายความคิดถึงประเทศไทยลงได้บ้างนะคะ พร้อมกับดนตรีบรรเลงเพราะๆนะคะ ผสมกับคลื่นทะเลนะคะ ธรรมชาติค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ได้ผ่านพ้นปัญหาต่างๆนะคะ รวมถึงปัญหาภัยพิบัติจากการระบาดของโควิดรอบสองนี้ด้วยค่ะ ก็ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ